ณิชาเผยคำตอบหลังโตโน่ จากกรณีดาราหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์จัดกิจกรรม One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ โครงการว่ายน้ำข้ามโขงเพื่อบริจาคเงินซื้อเครื่องมือแพทย์ ช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดแคลน แต่เกิดกระแสดราม่าอย่างหนักว่าไม่ควรว่ายน้ำข้ามฝั่ง เสี่ยงเกิดอันตราย ล่าสุด 15 ตุลาคม ซึ่งภายหลังจบงานให้สัมภาษณ์ถึงดราม่าดังกล่าวพร้อมทั้งตอบอายไม้คบกับโตโน่หลังเจอชาวเน็ตถามโกนเคยห้ามโตโน่อย่าว่ายเลยได้ไหมเป็นห่วงดีกว่าค่ะถามว่าท้วงติงไหมคือด้วยความที่เรารับรู้การทำงานมาชัดเจนตั้งแต่แรกก็เลยรู้ว่ามันเป็นไปได้นะรู้ว่าหน้าน้ำเป็นแบบไหนตอนนี้จะเป็นยังไงทุกฝ่ายเวลาประชุมกันเราก็จะได้รับรู้ตลอดว่าเป็นยังไงบ้างก็สามารถช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้งสองได้ส่วนตัวณิชาเองรู้สึกว่าชีวิตคนถ้าเขาไม่มีเครื่องรักษาชีวิตคนมันรอไม่ได้ค่ะถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรขึ้นมาฉุกเฉินแล้วเขาไม่มีเครื่องมือตรงนั้นเราลองคิดว่าเป็นคนครอบครัวของเราเราก็คงอยากจะช่วยตรงนี้ไลฟ์ทำไมไม่ไปจัดคอนเสิร์ตแทนว่ายน้ำหรือช่วยน้ำท่วมแทนช่วยน้ำท่วมปกติพี่โน่ก็จะช่วยอยู่ในทุกๆปีส่วนคอนเสิร์ตก็เพิ่งจัดไปค่ะหลายๆคนอาจจะไม่ได้รับรู้ไม่ทราบว่าเขาก็เพิ่งจัดไปและได้นำเงินไปบริจาคเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของเขาแล้วก็มีโครงการเก็บรักด้วยที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมตามโรงเรียนถ้าเกิดในวันนั้นน้ำเกิดแรงขึ้นมาต้องเลื่อนหรือหยุดไปก่อนคือตอนนี้ตามสภาพอากาศที่เช็คมามันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้ามีอะไรขึ้นมาแล้ววันนั้นมันโหดจริงๆเราหยุดอยู่แล้วค่ะเพราะเราก็ไม่อยากให้ใครมาเป็นอะไรกับโปรเจกต์นี้เพราะเราตั้งใจที่จะให้คนอื่นเราไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องไม่ดีไม่ไหวไม่ฝืนแน่นอนเราไม่อยากช่วยคนจนพวกเราเสี่ยง